ทำไมอาจารย์วิทย์ถึงเน้น พวกภาวนานะนี่เป็นคลิปที่สองนะมัน พวกนักนักบวชนักถือศีล ครูบาอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายเวลาอาจารย์ออกมาสวนทุกสำนักดูซิสิ่งที่เขาทำมาเนี่ย อืม เพราะเขาไม่เคยกระทบเลย มีแต่คนกราบไหว้บูชา ดูซิว่า เขาจะตอบตัวเองหรอกเวลาโดนแรงกระแทกอะว่าเขาถึงจริงหรือเปล่า ถ้าเขายังมีความรู้สึกที่เป็นตัวตนเขาจะกดความรู้สึกนี้ไว้นะฮะเขาจะทนทนแรงเสียดทานนี้ไม่ไหว นะเขาจะไม่เห็นตัวเอง อ่าเพราะคนเหล่านี้ต่างไม่มีอะไรกระทบ พอภาวนาไปมากๆคิดว่าตัวเองรู้ ตัวเองสำเร็จแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นในตรงเนี้ยมันเป็นเรื่อง โอ้โห ทำไมอาจารย์วิทย์ถึงถึงสวนไงเพราะอาจารย์อยากรู้ว่า สิ่งที่พวกคุณต่าง พร่ำสอนนะพาเขาไปฝึกปฏิบัติเนี่ยมันช่วยพวกคุณได้จริงหรือเปล่า นะฮะ ตัวของท่านเองอ่ะนักภาวนาเองอ่ะ คือครูบาอาจารย์ผู้คงแก่เรียนทั้งหลายเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่หลวงตา หลวงพ่อ อาจารย์ ฆราวาสอะไรนั่น มันจริงหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า ที่สุดของมันนะ เออหรือว่าคอยกด คอยรู้เท่าทันพอมีอะไรเกิดขึ้นกระทบ เออก็คอยละมันมันจะละได้ทุกตัวมันไม่ไม่หมดหรอก ต้องเจออาจารย์วิทย์กระแทกเขาจึงไม่เข้าใจไงว่าอาจารย์กำลังกระแทกให้เขาเห็นจิตวิญญาณของเขาว่า สิ่งที่เขาภาวนาทั้งหมดอะ ถ้ายังไม่เป็นแบบหลวงตามหาบัวนะ นะฮะยังอย่าประมาท นะฮะ หลวงปู่หลวงตามหาบัวเนี่ยเป็นนักภาวนาเลย ภาวนาจน ทำสมาธินี่ไม่ต้องพูดถึง อ่าพอโดนบอกว่าเลิกทำสมาธิอ่ะ ทีเนี้ยสติ สมาธิที่เป็นธรรมชาติมันปรากฏขึ้นมาเนี่ยโอ้โหแต่มันค้นหาไง จนมันเห็นว่าตัวเองหลงทั้งหมดอ่ะมันเจอจับตัวกิเลสได้อ่ะนั่นแหละเพราะฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายที่สอนธรรมะยังจับตัวนี้ไม่ได้จับตัวกิเลสไม่ได้ ยังติดในตัวรู้กันหมดแหละ นะฮะเลยไม่เข้าใจอาจารย์วิทย์ไง เออพอเห็นอาจารย์วิทย์ปั๊บเนี่ยตัวรู้มันบอกเลยว่าเนี่ยไม่ใช่หรอก ถ้าใช่มันต้องอยู่กับลูกกับเมียได้ไงยังเสพกามยังกินขี้ปี้นอนอยู่ อืม ยังดื่มยังอะไรอยู่เลยมันจะมาสอนธรรมะได้ยังไง มันหลง ครูบาอาจารย์ปฏิบัติมาเท่าไหร่นี่ไง เพราะพวกคุณปฏิบัติเยอะกันเลยหลงเยอะไงผมปฏิบัติสองเดือนกว่าผมรู้ว่าตัวเองหลงมันพลิกโลกพลิกธรรมเลยถึงกลับมาใช้ชีวิตแบบนี้ไง เออเพราะมันไปอยู่กับสังคมแบบนั้นไม่ได้ คนที่เขายึด มั่นถือมั่นการปฏิบัติอยู่เคร่งครัดในศีลพจน์อยู่ อืมขังตัวเองไว้ในนั้นนะในกรอบ ยังไม่รู้ว่า ตัวเองหลงอยู่ นะฮะ มันเลยไม่เป็นอิสระไง เออทำไมผมถึงกระแทกกระแทกให้เห็นว่าสิ่งที่คุณรู้คุณเห็นนั่นน่ะ คุณจำมาแล้วก็มโนมโนมันก็สอนคุณ แต่คุณยังไม่เห็นมโนไงยังหลงมโนอยู่ไงยังทำลายจิตมโนวิญญาณตัวนี้ไม่ได้การสืบต่อของมันไม่ได้ ผมนึกเวลาผมกระแทกไปอ่ะ คุณต้องกล้าสาสาบานน่ะกล้าบอกลูกศิษย์พวกคุณน่ะ ถ้าเกิดมีลูกศิษย์พวกคุณทะลึ่งถามเนี่ยคุณอย่าไปแถคุณบอกเขาจริงๆเลยถ้าเขาถามหาที่สุด ไม่ใช่บอกว่าเออ พอตันหมดหนทางไปก็ไม่รู้จะตอบยังไงอย่าถามมากให้เจริญภาวนามากๆแล้วจะรู้จะเห็นเองเนี่ยคำนี้เป็นคำวลียอดฮิตเลย ผมไม่เคยมีสำหรับลูกศิษย์ลูกศิษย์ถามมาคำไหนชี้หมดชี้ทุกตัว อยู่ที่ว่า ปัญญาเขาจะเกิดไหมเท่านั้นเอง สติมีทุกคนที่คุณไปเจริญไว้ <coughs> มันมิจฉาสติ ฮะ สติที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมันมีของมันอยู่แล้วผิดชอบชั่วดีมันรู้ของมันอยู่แล้ว เออแต่ตัวมโนเนี่ยมันควบคุมอยู่ มันยังไม่เป็นตัวปัญญา ตัวมโนวิญญาณคือตัวอวิชชาเนี่ยแหละมันควบคุมอยู่ควบคุมสติธรรมชาติควบคุมขันธ์ธรรมชาติอยู่ ยึดครองอยู่ เมื่อไหร่เกิดปัญญา ที่แท้จริงขึ้นมาเนี่ยอวิไอวิชาที่แท้จริงมันจะทำลายตัวมโนที่ควบคุมอยู่เนี่ยออกไป นั่นแหละมันถึงจะใช่เพราะไอ้ตัวนี้มันจะเป็นตัวสอนตัวมโนวิญญาณเนี่ย หรือมโนธาตุ หรือธาตุรู้เนี่ยมันจะสอนทุกอย่างให้รักษา มีสติมากๆเจริญมากๆอืมมันจะอ้างไปหมดแล้วว่าพระเจ้าสอนเรื่องสติ พระเจ้าบอกสติไม่เที่ยงนะ ไปสอนองคุลิมานก็ไม่ได้บอกเรื่องสติ พายะ สุภัททะ เออ ชฎิลสามพี่น้องหลายๆคนปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นะฮะ ยัสสะ นะฮะไม่เคยสอนสติ พระองค์สอนเรื่องปัญญาพระองค์ชี้เห็นว่าเฮ้ยเธอหลงอยู่นะ เออ เห็นไหมฮะแม้กระทั่งการพูดกับ สนธันที่เป็นพราหมณ์ เป็นนักปราชญ์ที่โต้วาทีกับพระเจ้าพระองค์ก็ไม่เคยพูดเรื่องสติ นะฮะ พระองค์พูดแต่เรื่องความไม่เที่ยง นะฮะ ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ ฮะเพื่อให้คนเกิดปัญญาพลิกออกจากความมืดบอดความหลงยึดมั่นถือมั่นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าท่านสอนก็คือความยึดมั่นถือมั่นมันหลงยึดมั่นถือมั่นเจ้ามโนเนี่ยพอมันปฏิบัติธรรมมันก็หลงยึดมั่นถือมั่นว่ามันน่ะเก่งมันรู้มันดีกว่าเขาเลิศกว่าเขา เป็นผู้เพียรพยายามเป็นผู้ละลดละกิเลสเห็นไหม มันยึดมั่นถือมั่น มันมีแต่สร้างความยึดมั่นถือมั่นยิ่งมันรู้มากเท่าไหร่ ภาวนามากเท่าไหร่มันยิ่งยึดมั่นถือมั่นเข้าไป ฮะมันเชื่อจริงๆนะฮะมันเก่งกว่าเขามันดีกว่าเขา เออผมไม่ได้แตกต่างจากพวกคุณหรอกแต่ผมเห็นความจริงตรงนี้ผมก็มานั่งเล่าแต่มัน คนโง่รับไม่ได้ไงผมพูดตรงไงเพราะเขายังมีตัวตนอยู่ เขาคิดว่าผมไม่ภาวนา ผมไม่ทำอะไรเลย เออพี่นอนอยู่กับลูกกับเมีย ใช่ผมยอมรับ ผมใช้ชีวิตแบบฆราวาส และใช้ในทำนองคองธรรมด้วย ไม่ได้ไปมีเมียน้อยเมียหลวง ไม่ได้ไปปล้นไปจี้เขา นะฮะ ไม่ได้ฆ่าสัตว์ นะฮะพอไหม สัมมาอาชีพชอบเนี่ยพอไหม ไม่เคยหลอกลวงใครใครที่กล่าวหาว่าผมหลอกลวงตือต้มตุนเนี่ย นั่นแหละพวกมึงอะเป็นเปรต กูจะบอกเลยคิดชั่วของมึงอะมึงไม่เห็นความคิดชั่วเพราะอะไรถ้าผมทำผิดผมยอมรับผิด นะฮะผมเป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่ไหน สิ่งที่ผมทำผมไม่เคยหลอกลวงใคร สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นใหม่ๆก็อาจจะมีบ้างอาจจะโกหกมดเท็จขี้หลอกลวง เออโกงเขาเล่นไพ่ เล่นไฮโลอะไรอย่างเงี้ยมี แต่ยุคนั้นฮะ แต่ลึกๆของเราเราก็เราก็ไม่อยากทำอย่างนั้นหรอก แต่กระแสโลกมันให้ไปอย่างนั้น แต่ผมไม่ได้ถึงขนาดจะต้องไปคดโกงเขาจนหมดเนื้อหมดตัวนะ ผมก็จะให้คืนเขานะฮะ ด้วยความสงสารทุนเดิมอยู่แล้ว แต่นั้นคือสมัยโลกโลกนะฮะ อืม ทุกวันนี้อันไหนที่ผิดอ่ะ นะฮะ ที่จะทำร้ายคนอื่นนะผมไม่เอาผมไม่ทำ เออไปคดโกงไป หลอกลวงเขาเนี่ยผมไม่ทำ นะฮะผมมีแต่ให้คนดูแลคนบริวาร นะฮะ ทำที่มันเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นน่ะ พวกคุณยังไม่เข้าใจหรอก นะฮะในแก่นคำสอนพุทธเจ้าว่าท่านสอนเรื่องอะไรท่านชี้เรื่องอะไร แม้แต่คำว่า อวิชชาตัณหาอุปทานเนี่ยความไม่ยึดมั่นพวกคุณก็ท่องจำ คุณยังถอนมันออกไม่ได้จริงๆเวลาผมพูดมันแทงใจดำ ครูบาอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายเพราะเขายังมีตรงนี้อยู่เออ เขาไม่กล้าทำเหมือนผมเพราะอะไรเขารักษาความดีไว้เพื่อให้คนศรัทธานะ เออ ทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะฮะ มันเป็นของมันตามเหตุปัจจัย ดีชั่วอยู่ที่ตัวเรานะฮะ เมื่อท่านเห็นตัวเองอย่างแจ่มแจ้งหมดหลงอ่ะหลุดออกจาก สภาวะตรงนั้นไปแล้วความจริงตรงนั้น ความจริงอันประเสริฐพุทธะจะปรากฏขึ้นที่คุณเท่านั้นเองแล้วคุณจะดำเนินชีวิตไปแบบ ไม่มีกฎกติกาอะไรมาครอบงำ ไม่ตั้งกฎกติกาให้ให้คนอื่นด้วยแบบนั้นนะแบบผิดๆนะ เออการกระทำทั้งหลายคือมิจฉาทิฏฐิสติที่รักษาคือมิจฉาสติ นะฮะไม่ใช่สติธรรมชาติที่แท้จริง สติธรรมชาติที่แท้จริงถ้าขาดปัญญามันก็ไม่เป็นธรรมชาติหรอกมันก็หลง เพราะมันมีมโนควบคุม ต้องเกิดปัญญาพุทธะทำลายมโนวิญญาณหรือการสืบต่อหรือเจ้าสัตตนังตัวนี้ให้ได้ก่อน ไอตัวปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่แหละนี่แหละไอตัวนี้แหละ ฟังไว้ให้ดีไอตัวนี้เลยคือมหากิเลสตราบใดที่ยังมีตัวนี้อยู่ยังไม่ทิ้งตัวนี้ยังไม่พ้นจากตัวนี้นะ คุณเนี่ยขึ้นหลังเสือคุณยังลงไม่ได้นั่นแหละคือมานะอุทธัจจะและอวิชชาเลย คุณจะไม่มีวัน วางตัวนี้ได้เลยนะฮะเมื่อไหร่มันมันคาอยู่ตรงนี้มันคามีกันอยู่ตรงนี้แหละฮะ ผมจะบอก ผมไม่ได้สอนอะไรพวกคุณหรอกคุณไปพิจารณาเอาเบอร์โทรของอาจารย์ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ ออิสระหรืออาจารย์วิทย์ ติ๊กต็อกก็วิทยวัฒน์สีแก้ว เฟซบุ๊กก็วิทยวัฒน์ ใครอยากสร้างกุศลแห่งปัญญาที่นี่ที่เดียว ติดต่อมาทางเบอร์โทรโอเคครับสาธุครับสวัสดีครับ